จะเรียกว่าคนของหัวใจก็น่ารักดี เจมส์ มาร์ไม่โสดแล้วจ้ายกพายรินรดาเป็นคนพิเศษ จะเรียกว่าคนของหัวใจก็น่ารักดีขยับสถานะจากคู่จิ้นกลายเป็นคู่จริงตอบแล้วคลั่งรักแค่ไหน ทำเอาแฟนคลับกรี๊ดฟินจิกหมอนกันไปเลยเมื่อคู่จิ้นกลายเป็นคู่จริงอีกคู่แล้ว หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีภาพสองพระนางจากละคร เพราะรักที่นำแสดงโดยเจมส์ มาร์และพายรินรดาจัดทริปไปเที่ยวประเทศเกาหลีใต้ด้วยกัน ซึ่งคนที่โพสต์ภาพคู่ภาพนี้คือเจมส์ มาร์จนหลายคนแอบสงสัยว่าคู่นี้อะไรยังไงกันหรือเปล่า ล่าสุด สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทำเอาแฟนๆกรี๊ดแรงเมื่อเจมส์ มาร์ออกมาให้สัมภาษณ์ ขยับสถานะกับนางเอกสาว พายรินรดาจากเพื่อนร่วมงานกลายปลายเป็นคนพิเศษแล้ว โดยหนุ่มเจมส์ มาร์เผยว่าพอเราได้ไปเที่ยวด้วยกันได้รู้จักเขามากขึ้น เราก็รู้สึกว่าเขาน่ารักมีการขยับความสัมพันธ์ไม่รู้จะเรียกว่าอะไร ถ้าเป็นคนอื่นก็คงอจะมีคำคำนั้นแต่ตัวเราเองไม่อยากใช้คำนั้น เพราะเรารู้สึกว่าเรารู้จักเขามานานแล้วมันก็อาจจะไม่ใช่แบบคำนั้นทีเดียว แต่มันคือการขยับความสัมพันธ์ที่แบบใกล้ชิดกันมากขึ้น ข้าม friend zone แล้วความน่ารักของน้อง องค์พายคือเขาเป็นคนเก่งมากๆแล้ว เขาเป็นคนที่ถ่อมตัวจิตใจดีดูแลทุกคนเข้าใจทุกคนเข้าใจเรา เราเป็นคนสารภาพกับเขาว่า เรารู้สึกอย่างนั้นมันก็ไม่ใช่โมเมนต์ที่หวือหวามันแบบเราตื่นมาวันหนึ่งแล้ว เรารู้สึกว่าอากาศมันเปลี่ยนเราก็บอกเขาว่าห้าปีที่ผ่านมาที่เรารู้จักกันแล้ว เรารู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่สม่ำเสมอมีแต่สิ่งดีๆอยากจะทำให้เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนานๆเขาก็มี react แบบอึ้งๆงงๆหน่อยนึงแล้วเขาก็ตอบกลับมาว่าเขาก็ยินดีเขาก็ไม่ได้ถามว่าจีบหรือเปล่าอาจจะเป็นเพราะรู้จักกันมานานมันก็เลยข้ามคำว่าจีบไปแล้วแต่ทั้งหมด ทั้งมวลเราก็บอกให้ผู้ใหญ่หรือคนรอบข้างตามความจริงตอนนี้ก็มีความพิเศษหมอ หากขึ้นเขินๆมากขึ้นแต่ด้วยความที่รู้จักกันมาห้าปีมัน ก็ทำให้ชีวิตประจำวันค่อนข้างเหมือนเดิมพูดคุยกันเหมือนเดิม คำจัดกัดสถานะตอนนี้ไม่เคยคิดแต่ว่าถ้าต้องพูดตอนนี้ก็คือคนพิเศษ จะเรียกว่าคนของหัวใจก็น่ารักดีครับปกติก็เรียกเขาว่าน้องเขาก็เรียกเราว่าพี่เจมส์ ยังไม่มีชื่อที่ตั้งกันเองสองคนถามว่าคลั่งรักไหมผมว่าอาจจะเป็นในรูปแบบมินิมอลคือไม่ได้แบบชัดมากในมุมของการปฏิบัติแต่ว่าลึกๆข้างในเราก็รู้สึกมันก็ไม่ได้หวือหวามากส่วนคนรอบข้างก็ยินดีทุกคนก็ดีใจที่เราได้มีโมเมนต์นี้แล้วพอรู้ว่ามีกับน้องเขาก็ยิ่งยินดีเลยเราไม่รู้ว่าจะใช้คำว่าแฟนได้ไหมอาจจะใช้คำอื่นที่มันตรงกับความรู้สึกเรามากกว่าครับ